สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ จะมาแนะนำคำสั่งนะครับที่เกี่ยวกับ Bootstrap นะครับในการที่เราไปสร้างเว็บแอปด้วย Apps Script นะครับว่าเราจะใช้คำสั่ง Bootstrap อย่างไรนะครับในการสร้างฟอร์มออกมาให้มันสวยงามนะครับในที่นี้ผมจะสร้างสคริปต์เปล่าขึ้นมาหนึ่งสคริปต์นะครับเพื่อจะมาทำฟอร์มเว็บแอปนะครับจากนั้นให้ท่านเข้ามาที่นะครับเว็บไซต์ getbootstrap dot com ตัวนี้นะครับแล้วก็นะครับเลื่อนลงมาตรงบรรทัดที่นะครับตรงนี้นะครับตรงหมายเลขสอง include bootstrap C S S and J S ให้มา copy โค้ดนี้ครับเพื่อเราต้องการจะเอาลิงก์หรือว่า ซี ดี เอ็น ของ Bootstrap ไปเขียนนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราเปิดนะครับ Apps Script ขึ้นมานะครับตรง my function นี้ให้เปลี่ยนเป็น do get นะครับเป็นคำสั่งนะครับที่บังคับหรือว่าเป็นค่า default นะครับแล้วก็ return H T M L service นะครับแล้วก็พิมพ์ dot create template from file นะครับเปิดวงเล็บขึ้นมาแล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ขึ้นมาว่า index นะครับเสร็จแล้วก็ dot นะครับ evaluate นะวงเล็บเปิดปิดโอเคนะครับจากนั้นให้มาคลิกที่เครื่องหมายบวก แล้วสร้างไฟล์ index ขึ้นมาตรงนี้ครับ H T M L ตั้งชื่อเป็น index ครับแล้วก็ enter หนึ่งครั้งครับ แล้วก็ให้ลบโค้ดเดิมทิ้งไปเลยนะครับ delete ไปเลยแล้วก็ Ctrl V โค้ดที่เรานำมาจาก Bootstrap นะครับเข้ามานะครับ แล้วก็ให้ทำเป็นเว็บแอปได้เลยครับ มาตรงนี้ เมนูแรกนะครับทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ มาที่รูปฟันเฟืองเลือกเว็บแอป ฉันเท่านั้นให้เปลี่ยนเป็นทุกคนนะครับ แล้วก็คลิกการทำให้ใช้งานได้นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนนะครับในการ deploy เป็นเว็บแอปเราก็จะได้ลิงก์เว็บแอปขึ้นมากดเสร็จสิ้นไปก่อนครับ จากนั้นนะครับให้นะครับมาที่การทำให้ใช้งานได้ แล้วก็เลือกการทดสอบครับ แล้วก็กดลิงก์นี้นะครับ เปิดหน้าทดสอบขึ้นมา นี่คือหน้าเว็บแอปนะได้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราจะมาพัฒนาฟอร์มนะครับ ในเว็บแอปสวยๆทำยังไง โดยใช้คำสั่งนะครับโอเคนะครับ ผมขอลบสคริปต์นี้ไปก่อนนะครับ รวมทั้ง hello world ไปก่อนนะครับ ให้เหลือแค่ body slash body แค่นี้นะครับ ถ้าเราบันทึกตอนนี้ก็จะว่างเปล่าไม่มีอะไรละนะครับ โอเคนะครับคำสั่งแรกที่เราจะทำความรู้จักนะครับ อย่างเช่นต้องการให้นะครับพื้นหลังเว็บของเราเนี่ยเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีอื่นๆนะครับ เราก็นะครับเอาเคอร์เซอร์มาไว้ตรง body เคาะวรรคนะครับ แล้วพิมพ์ class ครับพิมพ์ตัว C ขึ้นมาเลือก class นะครับ พื้นหลังก็คือ บี จี นะครับขีดนะครับ ชื่อของพื้นหลังนะครับ อย่างเช่น พื้นหลังเป็นสีน้ำเงินก็คือ primary นะครับ primary สีน้ำเงิน danger สีแดง warning สีส้มอย่างเงี้ย success สีเขียว info สีฟ้านะครับ กดปุ่มบันทึกนะครับ อันนี้เฉพาะสีพื้นหลังนะครับ เราก็ลอง refresh ดูครับ เนี่ยเราก็ได้สีพื้นหลังมาแล้วนะครับ เนี่ยคำสั่งแรกที่เราควรจะรู้จักก็คือนะครับ บี จี นะครับ เราอยากให้ body เป็นสีอะไรก็ใส่แบบนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ในกล่องนี้นะครับ ผมจะมาสร้างฟอร์ม ก่อนจะสร้างฟอร์มผมก็จะสร้างสร้างกล่องขึ้นมานะครับ เราเรียกว่า div นะครับ div นะครับ แล้วก็ slash div นะ slash div แบบนี้เราเรียกว่าเป็นการสร้างกล่องนะครับ สร้างกล่องเปล่า นะฮะทีนี้ในกล่องนี้นะครับ เราก็ใส่คลาสลงไปก็คือนะครับ class นะ container นะ container นะครับ ในกล่องคอนเทนเนอร์นี้นะครับ เราอยากให้นะครับ กล่องนี้นะครับ เป็นสีอะไรก็ บี จี นะเป็นการใส่ background ของกล่องเข้าไปเหมือนกันนะครับส่วนผมอยากให้ออกเป็นสี สีขาวก็จะเป็น white นะครับ สี สีเทาอ่อนก็แล้วกันนะครับ light L I G นะครับ S T นะครับ ลองกดบันทึกนะครับ แล้วก็ลอง refresh ดูนะครับ เห็นกล่องหรือยัง อ่า เห็นแวบๆแล้วมันหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาเพิ่มนะครับว่า ให้กล่องนี้นะครับ ห่างจากด้านบนมานะครับ เอ็ม ที ก็คือ margin top เนี่ย เอ็ม ที ขีดสามนะครับห่างจากขอบด้านบนลงมาสามนะครับ แล้วก็นะครับ margin นะครับ P ขีดสาม ทั้งบนทั้งล่างทั้งซ้ายทั้งขวานี่ห่างสามหมดเลย นะครับ กดบันทึกครับ เดี๋ยวลอง refresh ดูนะครับ ลอง refresh ดู นี่เราจะเห็นกล่องคอนเทนเนอร์แล้ว แบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นเราต้องการจะให้กล่องนี้นะครับ มันเป็นขอบโค้งๆนะครับ ไม่ใช่ขอบเหลี่ยมๆนะครับ แล้วก็ใส่เงาด้วยนะครับ เราจะใช้คำสั่งยังไงนะครับ ก็นะครับเพิ่มเข้าไปก็คือเงาก็คือ shadow นะครับ shadow นะ ถ้าขอบโค้งก็คือ rounded นะครับ R O U N D E D นะครับ ขีดสามนะครับ โค้งนะครับ มันจะมีตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ถ้า ห้า ก็จะโค้งมากนะครับ สามก็จะสวยพอดีนะครับ shadow rounded สาม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เราได้ขอบโค้งมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเว็บไซต์ที่นะครับมันแสดงผลออกมาในคอนเทนเนอร์เนี่ยนะครับ เราเรียกว่านะครับมันมีทั้งหมดอยู่ สิบสอง คอลัมน์นะครับ คือกว้างสุดคือ สิบสอง คอลัมน์ ถ้าเรานะครับอยากให้มันกว้างกี่คอลัมน์เนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่การกำหนดค่าลงไปนะครับ หรือว่าเราอยากได้เต็มๆนะครับ หรือเราจะแบ่งค่าอะไรยังไง เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันต่อไป ในกล่องนี้นะครับผมจะสร้างฟอร์มขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นคำสั่ง form นะครับ form แล้วก็ slash form นะครับ ในลักษณะคำสั่งของ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เรา เริ่มต้นนะครับด้วยแท็กคำสั่งไหน มันก็จะปิดด้วยคำสั่งนั้นเสมอนะครับ form slash form แบบนี้นะครับ ทีนี้ในฟอร์มนี้นะครับ ผมจะให้มันเป็น class นะครับ row นะครับ เป็น class row แล้วก็ g ขีดสามนะครับ g ขีดสามก็คือ gutter นะครับ gutter คือระยะห่างนะครับของแต่ละ input ในแถวนะครับ ไม่ให้มันติดกันให้มันห่างนะครับสามนะครับ ในนะครับใน class row เนี้ยนะครับ เราก็จะมาสร้างคอลัมน์เข้าไปนะครับ ก็ต้องสร้าง div ขึ้นมาก่อนนะครับ div slash div แบบนี้นะครับ div slash div นะ สร้างเป็นคอลัมน์ขึ้นมานะครับ ก็ใส่คลาสเข้าไปนะครับ class con นะครับขีดหนึ่ง สองนะส่วนเราเราจะใช้คลาสสิบสองคอลัมน์นะครับ เราจะสร้างคอลัมน์เนี่ยสิบสองคอลัมน์ นะครับ ในคอลัมน์สิบสองคอลัมน์นี้นะครับ เราจะใส่ label นะครับ label เข้ามานะก็คือชื่อ ชื่อของ input เนาะ label slash label นะครับ เราก็กำหนดขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้น ให้ระบุคลาสด้วย label นะก็เป็นคลาสนะครับ จะเป็นคลาสชื่อว่า form นะครับขีด label นะครับ แล้วก็ชื่อนะครับ ชื่อ label คืออะไร สมมุติว่านะครับผมจะให้เป็นคำว่าชื่อนะครับ จะให้กรอกชื่อ เสร็จแล้วนะครับ ก็ enter ลงมานะครับ แล้วก็ใส่เป็น input นะครับ ทีนี้ก็เป็น input type นะชนิดของ input นะ ก็คือเป็นแบบ text input type text นะครับ แล้วก็ class อะไรนะครับ ถ้าเป็น input นี่ก็คือ class form control ครับ control T R O L แบบนี้นะครับ class form control นะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเราลองกดบันทึกนะครับส่วนเราพิมพ์คำสั่งแค่นี้นะครับ แล้วลอง refresh ดูนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็จะมีช่อง input ขึ้นมาแล้วนะครับ ชื่อนะครับ แล้วก็ความความยาวของคอลัมน์นี้ สิบสอง คอลัมน์เห็นไหมครับ ชื่อ สิบสอง คอลัมน์ ทีนี้นะครับ ถ้าเรานะครับอยากให้คอลัมน์มันครึ่งหนึ่งก็เป็น con ขีดหก นะครับ เอ็ม ดี ขีดหกนะครับ เอ็ม ดี ก็คือ medium size นะครับ medium size นะครับ แล้วก็จะให้มันแค่ นะขีดหกขีดหกก็นี่ครับครึ่งหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับ เราจะใส่อะไรก็ได้นะครับ หรือ อ่ะเอาแบบสองคอลัมน์นะครับ ซ้ายขวาก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ copy div ตัวนี้เลยนะครับ div slash div เนี่ยนะครับ copy เลยนะครับ Ctrl C นะครับค่อย enter ลงมานะครับ Ctrl V นะแบบนี้นะครับ อ่ะโชว์เห็นแบบนี้นะครับ เราจะได้เห็นว่านะครับ นี่คือคอลัมน์หกคอลัมน์ นี่คือคอลัมน์อีกหกคอลัมน์นะครับ เป็นคอลัมน์ซ้ายขวาอยู่ในแถว อยู่ในแถวหนึ่งมีคอลัมน์อยู่สองคอลัมน์เห็นไหมครับ คอลัมน์ละหก นะครับ ตรงนี้ผมจะให้เป็นนะครับสกุลนะครับชื่อสกุล กดบันทึก นะครับ แล้วก็ลอง refresh ดูครับ เนี่ยมันก็จะเป็นซ้ายขวาชื่อสกุลนะครับ แต่ถ้าเรามองว่ามันนะใช้พื้นที่เยอะเกินไปนะครับ เราจะเอาสักสามคอลัมน์นะครับ อยู่ในแถวเดียว เราก็เพิ่มเข้ามานะตรงนี้ก็เพิ่มคอลัมน์เข้าไป Copy มานะครับข้อ Enter นะครับแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับความกว้างนะครับทั้งหมดมันคือสิบสองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาหารใหม่นะครับ ก็คือสี่ สาม สิบสอง ก็อย่างละสี่นะครับ อันนี้ก็สี่ อันนี้ก็สี่ อันนี้ก็สี่นะครับ ชื่อสี่คอลัมน์สกุลสี่คอลัมน์นะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นเบอร์โทร นะครับ ทั้งหมดก็จะโชว์ในแถวเดียว นะครับ มีทั้งหมดสามคอลัมน์ในแถวเดียวนะครับ กว้างอย่างละสี่ สี่ สี่ นะครับ แล้วก็ลอง refresh ดู นี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ หรือนะครับเราไปมองว่านะครับเบอร์โทรมันไม่ต้องใช้นะครับ พื้นที่เยอะนะครับ ชื่อกับนามสกุลให้ยาวมากกว่า เราก็มาจับยังไงก็ได้ หารยังไงก็ได้ให้มันลงตัวนะครับ หารยังไงก็ได้ให้มันลงตัวว่านะครับ ระหว่าง สามอันนี้มันจะต้องได้สิบสอง นะครับ รวมกันเลยต้องได้สิบสองไม่เกินสิบสองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือจบแล้วนะครับ แต่ถ้าเรานะครับจะเพิ่มคอลัมน์ถัดไปนะครับสมมติผมจะเพิ่มคอลัมน์ถัดไป นะครับ เป็นการกรอกข้อมูลอย่างอื่นนะครับ อันนี้มันครบแล้วนะครับสิบสองนะครับสาม สามคอลัมน์นี้สิบสองคอลัมน์ต่อไปนะครับสมมติผมอยากได้เป็น นะครับกว้างทั้งหมดคือนะครับสิบสองคอลัมน์เลยนะครับ ผมก็จะระบุเป็นคอนสิบสองไปเลย นะครับคอนสิบสองไปเลย นะครับ แล้วคอลัมน์นี้อาจจะเป็นการกรอกที่อยู่ก็ได้นะครับที่อยู่ นะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นแถวใหม่นะครับ เพราะว่าแถวนี้มันครบแล้วสามคอลัมน์ครบสิบสองตัวนี้ก็จะไปขึ้นแถวใหม่นะครับ อ่ะมาดูตัวอย่างกันทั้งนั้น ผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้นะครับถ้าถ้าเรามองในแบบสมาร์ทโฟนล่ะ mobile ล่ะนะครับ มันไม่ได้มองแบบโน้ตบุ๊กยาวๆแบบนี้นะครับ มันจะมันจะแคบๆนะครับ เราจะมาดูหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ลองลองย่อลงมาตรงนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็ลองนะครับปรับปรับเข้ามาแบบนี้เห็นไหมครับ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวขอย่อตรงนี้หนึ่งนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นการนะครับ resize ของมันนะครับ resize หน้าจอเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะ resize เข้ามาแบบนี้เห็นไหมนะครับมันจะ resize เข้ามาแบบนี้นะครับเขาเรียกว่ามันก็จะไหลลงมาเป็น responsive นะครับ ตอนที่เปิดเต็มจอมันก็จะอยู่ในแถวเดียวกัน แต่เมื่อนะครับมาเปิดในสมาร์ทโฟนมันก็จะไหลลงมาแบบนี้นะครับ ก็จะเหลือเป็นแถวเดียวแถวเดียวแถวเดียวเหมือนเดิมนะครับ นี่คือวิธีการทำนะครับเว็บไซต์ที่เราเรียกว่าเป็นแบบ responsive นะครับ แล้วก็การกำหนดคอลัมน์นะครับ การให้ตัวนี้มันโค้งทำยังไง มีเงาทำยังไงนะครับ สามารถที่จะใช้คำสั่ง Bootstrap นะครับ เป็น class Bootstrap เบื้องต้นเนี่ยในการกำหนดค่าได้หมดเลยนะครับ อันสุดท้ายสมมติว่าเราอยากใส่ปุ่มเข้าไปนะครับ ปุ่มก็จะเป็นนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องมี label แล้วปุ่มนะครับ ก็จะเหลือแค่ input type submit นะครับ ถ้าเป็นปุ่มนะฮะ type submit นะครับ นี่ แล้วก็นะครับ class class ก็นะครับอาจจะเป็น bg นะครับขีด primary นะครับ ปุ่มเป็นปุ่มสีน้ำเงินนะครับ input type submit นะครับ แล้วมันก็จะมีชื่อปุ่มเขาเรียกว่า value นะต้องใส่ชื่อปุ่มลงไปนะครับ ใน value นะฮะ ก็คือนะครับ submit นะปุ่ม submit อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ลองกดบันทึกดูครับ จากนั้นมาลอง refresh ดูครับ เนี่ยมันก็จะมีปุ่ม submit เพิ่มเข้ามาในตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับถ้าเราอยากให้มันเป็น button นะครับ ถ้าเป็น button เขาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้าไม่ใช้ input มันทำได้สองแบบนะครับปุ่มนะครับ ก็คือระบุเป็น button ไปเลยนะครับ button อย่างเงี้ยนะครับ ก็เลย slash button นะครับ ถ้าเป็น button slash button ชื่อปุ่มจะอยู่ตรงกลางทีนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้ submit นะครับ กดบันทึก ถ้าไม่กำหนดอะไรเลยนะครับ ถ้าไม่กำหนดคลาสอะไรเลยมันจะเป็นยังไง มาดูหน้าตาปุ่มเนี่ยจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ button นะครับ ก็ต้องเป็น type Submit เนี่ยนะครับ แล้วก็นะครับ class อะไรนะครับ ก็ ระบุคลาสลงไปนะครับ class btn นะครับ จากนั้นให้ปุ่มเป็นสีน้ำเงินก็ btn ขีด primary อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นปุ่มสีน้ำเงินนะฮะ แล้วทีนี้ปุ่มก็จะสวยเพราะมันใช้ class btn นะครับ ลอง refresh ดูนะครับ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แล้วเห็นไหมครับ นี่คือนะครับวิธีการนะครับ เรียนรู้การใช้ Bootstrap หรือว่าคำสั่ง Bootstrap เบื้องต้นนะครับ ในการสร้างฟอร์มยังไงให้สวยงาม นะครับ ถ้าเรารู้จักคำสั่งนะครับ ที่จำเป็นต้องใช้เนี่ยเราก็จะกำหนดค่าต่างๆได้เอง นะครับ แล้วก็ทำให้ฟอร์มเราสวยงามด้วยนะครับ ยังไงก็ ไปลองฝึกลองพิมพ์ ลองเขียนลองทำความเข้าใจกับโค้ดพวกนี้ดู แล้วเราก็จะทำฟอร์มได้สวยงามนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ